สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับบิ๊กนุจ้า อยู่ในรายการสดจ้ะ
จ้าขอ ขอรับ สั่งยาหน่อย
จ้าวันนี้เอาตัวไหนดีจ้าของอ้าวคุณแม่วิมาลานะ
เอา จ้า
จ้าวันนี้เอาตัวไหนดีจ้า
เอาสูตรหนึ่งฝาท้องอ่ะ
สูตรหนึ่งฝาทองนี่นะ
จ้า
อ่าตัวนี้ห้าขวดหนึ่งพันรับกี่ชุดดีจ้า
เอาหนึ่งชุดจ้ะ
อ่าหนึ่งชุดนะรับอะไรเพิ่มอีกไหมจ้า
จะใช้แบบไหนอ่ะ
อ๋อตัวนี้นะหนึ่งขวดนะผสมน้ำสองร้อยถึงสามร้อยลิตรนะฉีดพ่นพื้นดินนะดินแห้งดินเปียก
ถ้า ถ้าสิบลิตรอ่ะ
ฮะ
ถ้ายี่สิบลิตรอ่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบลิตรก็ใส่สักอ่า สักฝาครึ่งหรือสองฝาก็ได้นะสองฝาก็ได้นะฝาฝาฝาเขานะฝาทองนะ
จ้ะ จ้ะ
อ่าหรือเนี่ยประมาณ ลองดูก่อนว่าดินของเรามันมันแห้งขนาดไหนถ้าดินของเราเนี่ยมันแข็งมันไม่ค่อยดีเนี่ยใส่ไปสักสองฝาแต่ถ้าดินของเราเนี่ยมันปกติอยู่แล้วเพราะเราใช้อ่าของเราอยู่อยู่แล้วเนี่ยเนาะอยากจะปรับปรุงเนี่ยก็หนึ่งฝาพอนะ
จ้ะ จ้ะ
นะเจือจางหน่อยนึงแต่ถ้านี่แหละแต่ถ้าอยาก
ฉีด ฉีดที่ต้นเป็นเชื้อราได้ไหม
อ๋อฉีดได้ครับนะแก้ปัญหาได้ปัญหาเรื่องดินโดยเฉพาะเลยนะแต่ว่านะถ้าจะผสมบิแจ็คโซดาไปด้วยก็ได้นะ
จ้ะ
นะจ้าเนาะเดี๋ยวผมจัดการส่งให้นะ หนึ่งพัน บาทนะ